สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผม ถ้าใครตามข่าวอยู่น่าจะรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ทาง Games Workshop เขาเปิด ตัว Knight กล่องใหม่ สอง กล่อง ก็คือ Cerastus Knight Acheron กับ Cerastus Knight Castigator ผม สอง ตัวเลย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ตอนกลางคืน ซึ่ง ถ้าเกิดใครเก็บ Night Lancer ไปแล้วเนี่ย มันคือแก๊งเดียวกัน Night Lancer Acheron Castigator นี่อยู่แก๊งเดียวกัน ข่าวดีคือถ้าเกิดคุณเป็นสายสะสม ต้องมีครบ สาม ตัวก็นั่นแหละครับ ไอ้สองตัวนี้ยังไงก็ต้อง pre แต่ใครที่เป็นสายการเล่นนะเอ้ยผมเล่น พวก Knight แบบทั่วไปไม่ได้แบบเป็น Imperial Knight หรือใครเล่น Imperial Knight เนี่ย ควรเก็บพวกนี้ไหม เราจะมาไล่ดูกันในวันนี้นะครับ เป็นการพูดเพื่อช่วยข้อมูลการตัดสินใจแล้วกัน เพราะว่า ต้องยอมรับ ตรงที่พวก Cerastus Knight เนี่ย ออกแล้วหมดเลย Night Lancer นี่หมดโลกไปแล้ว คุณหาสั่งไม่ได้แล้ว ใครไม่มีคืออดแล้ว แล้วไอ้สองเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณไหว เก็บสองตัวเลยก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไหวเนี่ยต้องเลือกตัวหนึ่งเพราะว่ามันมาพร้อมกันเนี่ย ตัวไหนดีครับนี่คือประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้นะ เพราะถ้าเกิดคุณได้ข้อมูลไปพอแล้วเนี่ย คุณสามารถไป pre-order กับร้านที่คุณรู้จักได้เลย ไม่ต้องรอให้แบบราคาออกมาก่อนนะ ย้ำนะครับว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ย ถ้ารอราคาออกมาก่อนแล้วค่อย pre ไม่ทันนะครับอ่ะเริ่มที่ตัวแรกครับผม Cerastus Knight Acheron ครับ move สิบสอง เดินไกลปกติ toughness สิบสอง ถึกไม่ใช่แบบปืนแบบยิงยิงยักษ์จริงยิงไม่ลง strength สิบเนี่ย ทอยห้าบวกอะไม่คุ้ม ต้องหาพวกปืน strength สิบสี่มายิงนะฮะ save สามบวก แล้วก็มี invul save ห้าบวกจากการยิงระยะไกล ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูเขา ยิงไกลมาเนี่ยเราได้ save ห้าบวก invul save แน่ๆเจาะเกราะไหนก็ตาม นี่คือข้อดี ถ้าเกิดประชิดตัวตีกันจริงก็ยังมี save สามบวกอยู่ก็ถือว่าก็น่าถึกทีเดียวครับผม wound ยี่ห้าตายยาก leadership หกบวก ก็เป็นช็อคไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะ โอ ซี สิบครับผม โอ ซี สิบนี่คือเอาไว้ยึดจุดแล้วสู้ได้เลยนะ ถัดมาครับ เรื่องของอาวุธการโจมตีบ้าง ระยะไกลมี Acheron Flame Cannon นะผมเป็น Torrent Ignore Cover ระยะยิง สิบแปด นิ้ว สอง ดี หก Strength แปด เอ พี ลบหนึ่ง Damage สอง มันคือปืนไฟเวอร์ชันที่ดีขึ้นครับ แต่ถามว่าแรงจนแบบบ้าคลั่งไหมไม่นะ คือต่อให้โดน สิบสอง ดอกจริงๆนะ ยิงไปเนี่ย ระยะ สิบแปด นิ้วเนี่ย ได้ Marine มันฝูงหนึ่ง หักทรงหัก save อะไรหมดแล้ว ก็ถ้าเกิด Marine เข้ามา สิบ ตัวเนี่ย อาจจะไม่หมดครับผม ก็อาจจะมี save ได้บ้าง ถือว่าเป็นปืนที่ไม่ได้แบบแรงแรงโลกแตก ไม่ได้ยิงแรงขนาดนั้น สองครับ Twin Heavy Bolter ผมเป็น sustain hit หนึ่ง twin link สามสิบหกนิ้ว อันนี้ก็ดูดีหน่อย ตรงที่ว่ามันยิงไกล ยิง สาม นัด ถ้าเกิดอยู่ในระยะ สิบแปด นิ้วก็ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดทอย to hit ออก หก ก็แตกอีกหนึ่งนัดด้วย ข้อเสียที่ผมรู้สึกคือว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ to hit สามบวกไม่ว่ากันแต่ strength ห้าเองเหรอ คุณเป็น Knight นะเว้ย strength ห้า เอ พี ลบหนึ่ง damage สองเนี่ย มันดูจะค่อนข้าง เบาไปนิดนึง ดังนั้นเนี่ย เรื่องของความแรงการยิงระยะไกลครับ Acheron ไม่ได้โดดเด่นมาก ถัดมาครับดูเรื่องการตีประชิดกันบ้างดีกว่า ตีประชิดครับ แบบ strike ตีสี่ครั้ง strength สิบสี่พ่น to hit สามบวก ดูดี เอ พี ลบสี่ ต้อง invul save อะธรรมดาเอาไม่รอดหรอก แล้วก็ damage หก สี่ทีหกสี่ยี่สี่ ไอเนี่ยตี Knight ตี Knight ด้วยกันไม่ตาย ต่อให้เข้าหมดทุกดอกก็ตามครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย คือมันเป็น Knight ที่ล้ม Knight ด้วยกันไม่ได้ ถัดมาครับ ไอเจ้าของท่า sweep สิบสองที to hit สามบวก strength เก้า เอ พี ลบสาม damage สอง ดีครับ ตีเคลียร์ง่ายเลย แต่เต็มที่ก็สิบสองศพ ที่เลือดสองถ้าเลือดสามนี่ก็ เต็มที่หกแต่ไม่น่าถึงขนาดนั้น อันนั้นก็ดวงดวงดีกันไปนะฮะ สรุปตัวนี้เนี่ยเรื่องของการทำ damage output นะ การสร้าง damage เนี่ย การตีใกล้ถือว่าสูงกับตัวทุกอย่างที่ไม่ใช่ Knight แต่ถ้าเจอ Knight ด้วยกันจะเหนื่อย แล้วก็การตีไกลยิงไกลค่อนข้างเบา อ้าวแล้วมันดียังไงอะถ้างั้น ถ้ามี Bondman นะผม ตัวนี้เนี่ย เมื่อเริ่ม fight phase ครับศัตรูทุกตัวอยู่ในระยะ engagement ของมันเนี่ย จะต้อง take battle shock ครับผม ก็คือคำสั่งเขา battle shock ได้ แล้วก็ลบหนึ่งจากผลที่เขา test ด้วย ซึ่ง คุณต้องเข้าไปใกล้อะ engagement เลยอะซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครเป็น Im Knight มันใช้ได้มี Bondman ถ้าคุณเป็นทัพทั่วไปไม่มี Bondman คุณจะได้ใช้อันที่สองของผมคือ Searing Flame ครับ ในช่วง shooting phase ครับผม ถ้าเกิดยิงใส่ศัตรูไปแล้ว โดนศัตรูจะจากไอ Acheron Flame Cannon อะซึ่งมันโดนอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็น Ignore Cover กับ Torrent ถูกป่ะ จนจบ phase นั้นครับศัตรูไม่ได้รับ benefit from cover คือ save ไม่ได้ กลายเป็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันยิงเปิดให้เพื่อนยิงซ้ำครับผมสำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าตัวที่ออกมาทั้งหมด สาม ตัวเนี่ย ไอ้ตัวนี้ดูค่อนข้างจะด้อยที่สุด คือ Lancer เนี่ย ตีประชิดเทพ top tier ใช้ได้เลย วิ่งชนใครก็หาย ตัวที่ Acheron เนี่ย มันเอาไว้ใช้เหมือนเสริมทัพซะมากกว่าครับ มันไม่ใช่แบบโดดเด่นแบบยืนเด่นสง่าคนเดียวได้ ก็ผมว่า ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่สายเก็บสะสมนะ อาจจะ ดูดูไว้ก่อนก็ได้ว่า ถ้าถ้างบพอก็ซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสายสะสมซื้อแล้วถูกป่ะ ส่วนสายการเล่นเนี่ยแบบเน้นเอาไว้เล่นกับเพื่อนหรือเล่นเล่นแข่งก็ตามเนี่ยตัวนี้เนี่ย ผมอยู่ในอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าอืมเก็บไว้ดูก่อนดีกว่า ยังไม่ใช่ตัวที่แบบเฮ้ยต้องรีบซื้อขนาดนั้นครับ ดูได้อ่ะตัวถัดไปครับผมเป็นไหนล่ะ Cerastus Knight Castigator ครับผม Castigator อ่ะ ตัวนี้นะฮะ Move สิบสอง เดินไกล toughness สิบสอง เท่ากันกับตัวเมื่อกี้ save สามบวก invul save ระยะไกลห้าบวก wound ยี่สิบห้า Leadership หกบวก โอ ซี สิบ เป๊ะร่างเดียวกัน มันคือโครงเดียวกันเปลี่ยนอาวุธครับผม ตัวนี้น่าสนใจตรงที่ว่าอาวุธยิงไกลมันดีครับผม Castigator Bolt Cannon ครับ ระยะ สิบแปด เอ้ย ระยะ สามสิบหก นิ้ว ยิง สิบแปด นัด To hit สามบวก Strength หก เอ พี ลบสอง damage สอง ยิงทหารราบดีมากๆปืนเนี้ย เพราะว่าทหารราบส่วนใหญ่นะครับ toughness ประมาณไม่เกินหกอ่ะ ก็คือเต็มที่ตัวนี้ยิงทหารราบทั่วไปอ่ะ อยู่ที่ to wound สี่บวก แต่มี Twin Link ติด Twin Link มาเลยนี่คือข้อดีมากๆ เพราะว่าตัวของ Knight เนี่ย ถ้าเราเล่นกับ Marine เนี่ย เราไม่สามารถเอาโอดใส่ให้มันได้ แต่มันมี Twin Link ซึ่ง to hit สามบวก โอกาสโดนสูงอยู่แล้ว พอ strength หก สี่บวกเนี่ย มีโอกาสที่จะเรียกว่าอะไรนะ มีโอกาสที่จะ to wound อ่ะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะเราสามารถ reroll to wound ได้ถูกป่ะ เพราะงั้นเนี่ยปืนไกลอันนี้ดี ยิงคุมได้ดีมาก สามสิบหก นิ้วด้วย โอเคครับผมผมว่าตัวนี้เนี่ยระยะกลางอ่ะโอเคมากสำหรับตัวของ Castigator นะฮะ แต่เหมาะกับการยิงพวกแบบทหารราบนะ ย้ำอีกทีไม่ใช่เอาไว้ยิงพวก Knight ด้วยกันนะ Melee weapon ครับ เหมือนกับตัวของ Acheron เลย ตีใกล้ สี่ ที strength สิบสี่ เอ พี ลบสี่ damage หก เข้าหมดก็ ยี่สิบสี่ damage Sweep ครับผม สิบสอง ศพโดยประมาณฮะ ถ้าโชคดีโชคร้ายก็ หก ศพ Strength เก้าอ่ะมันดูดี แต่ไม่มีไม่มี ability นะ ถัดมาครับมาดูเรื่องของ ability ตัวหุ่นบ้าง Castigator Duty ครับเป็น Bondman ถ้าเกิดคุณเล่น Imp Knight ถึงใช้ได้นะครับ เมื่อโมเดลนี้เนี่ย ได้ Bondman นะผม อาวุธยิงไกลมาได้ sustain sustain hit หนึ่ง และ เอ พี บวกหนึ่งโคตรดี ถ้าเกิดคุณเล่นเป็น Imp Knight แล้วคุณรู้สึกโหเกลียดพวกตัวกระจอกกระจอกที่แบบมายืนมายืนขวางมากเนี่ยฮะ คุณเอานี้ใส่ไป แล้วยิงครับผม สิบแปด นัดอะออกหกสักสองลูกเงี้ย Bondman ติด sustain hit นี่แต่ละลูกแรงๆนั้นนะครับ ที่สำคัญคือมันทำให้ เอ พี บวกหนึ่งด้วย แปลว่า เอ พี จากเดิมลบสองเป็นลบสาม save สามบวกต้องทอยออกหกอ่ะ เออ คราวนี้เรื่องใหญ่ แต่ถ้าคุณเล่นเป็นทัพอื่นเช่น Imperium ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่ามีเรื่องของ Storm of Bolt ผม ในช่วง Shooting Phase ครับ ถ้าเกิดไอตัวนี้ยิงใครก็ตาม ที่ไม่ใช่ monster หรือ Physical แล้วโดนก็คือ สิบแปด นัดโดนอยู่แล้วล่ะ จนถึงช่วงเริ่ม turn ใหม่ของเราครับ ไอซูตัวนั้นเนี่ยจะถูกยิงกดเอาไว้ เรียก suppress ศัตรูที่ถูก suppress เนี่ย เมื่อทำการโจมตีครับ ลบหนึ่ง to hit คือเฮ้ยไอเนี่ยมันยิงแรง เช่น เฮ้ย รถถังมันมาแล้วว่ะ มันจะยิงมาแล้ว ยิงอัดเข้าไปก่อนครับ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รถถัง พวกทหารแบบสายปืน ปืนยิงรถถังอะต่อต้านรถถังอะเช่นพวกแบบ Hellbuster ติด Lethal Hit อะไรเงี้ย หรือแบบพวกแบบ ตัวที่มันแบบ to hit แล้วแบบ strength เยอะอย่างเงี้ยเป็น infantry นะ ไม่ใช่ monster vehicle นะ ยิงกดเข้าไปเลยครับ เพื่อให้เขาเนี่ยลบหนึ่ง to hit กับผม คือเอาง่ายๆถ้ายิงใส่เขาแล้วเขาไม่ตายอ่ะเขาก็ยิงเรายากขึ้นครับ อย่าลืมว่าเรามี Invul Save ห้าบวกจากการยิงไกลด้วย ตัวนี้ครับผมมองว่าเป็นตัวที่ควรเก็บเป็นอันดับที่สองรองจาก Lancer ผมว่า Lancer มันตีพิชิตโหด ตีเก่ง ผมพูดผมพูดไปแล้วครับในคลิปก่อน แต่ตัวของ Castigator เนี่ย มันได้เรื่องของการคุมระยะ เพราะสิบ สิบแปด นัด ระยะสามสิบหกนี่คือผมว่ามันคุมได้ดีนะ ถ้าศัตรูเผลอโผล่มานี่แบบปัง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 สิบแปด นัด อ่วมทีเดียวครับผม จัดว่าเป็นตัวที่ อืม น่าเก็บ ไม่ว่าจะเป็นสายเล่น หรือเป็นสายของการสะสมมันเก็บอยู่แล้วอะอะเอาหน้าสายเล่น คุณเป็น Im Knight คุณก็น่าเก็บ คุณเป็นสาย Imperium เล่นทัพ อย่าง Space Marine จะเอามาเสริมทัพแนวยิงก็น่าเก็บ ราคาเปิดตัวผมไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเดาจากราคาของ Knight Lancer เนี่ย พวกนี้ได้ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน เผื่อไว้ก่อน คุณเวลาคุณจะซื้ออะไรคุณต้องเผื่อไว้ ซึ่งตัวของ Castigator เนี่ยสมมติเท่ากันหมดก็ หกพันหกร้อย ถูกป่ะ คุณเก็บสองตัวก็ หกพันหกร้อย คูณสอง แล้วคุณคุณเก็บ คุณเก็บตัวเดียวเนี่ย ก็ หกพันหกร้อย โดยประมาณนะฮะ ประมาณนั้นสำหรับการที่จะเก็บแนะนำว่า pre ไปเลยครับผม วันนี้ตัดสินใจแล้วไปเลยครับ ถ้ารอจนราคาออกอาจจะ pre ไม่ทันนะครับ บอกไว้ก่อนเพราะ Lancer หมดโลกไปแล้วอย่างที่เห็นกัน ไม่มีเหลือสักตัวแล้วครับ โอเค ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ส่วนถ้าเกิดถามผม ผมไปทางไหน ผมไป Castigator ครับ ปืนมันดี Ability ก็โอเค ส่วนตัวของ Acheron ก็เก่ง แต่ว่ามันโดน Castigator บดบังรัศมีไปหน่อย ผมว่า Castigator ใช้งานได้ครอบคลุมกว่าสำหรับตอนนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ brother.